สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักในช่อง Channel natcha แปดสิบหก tarot เนาะ วันนี้มาพบกับแม่หมอณัชชาอีกแล้วเช่นเคย ในคลิปทำนายความรักความสัมพันธ์ของเรานะคะ วันนี้เราจะทำหัวข้อ topic ที่ว่าเขาคิดจะกลับมาไหม เขาคิดถึงเราไหม เขาส่องเราไหม เรามาดูกันค่ะว่าคนคนนั้นเขาคิดอยากจะกลับมาหาคุณไหม เขาส่องคุณไหม เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ ตั้งจิตอธิษฐาน หลับตา เอ่ยชื่อของคนคนนั้นลืมตาขึ้นมาแล้วเลือกพลังงานของลูกแก้วสี กองที่หนึ่งคือสีเขียว กองที่สองคือสีชมพู กองที่สามคือสีฟ้านะคะ ก็ขอให้ไพ่เป็นคนเล่าเรื่องเหตุการณ์ทั้งหมดของคุณแล้วกันนะคะ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะในคำทำนายนะคะ ก็การดูอย่าไปซีเรียสหรืออย่าไปอินมากนะคะ อาจจะดูเป็น guideline หรืออาจจะมีคำตอบให้กับคุณในการทำนายนะคะ อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย ก็อย่าไปซีเรียสนะจ๊ะ โอเค เราไปรับฟังคำทำนายได้เลยนะคะ ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่กดไลค์กด Subscribe และอยู่เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอ มีคอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักและพี่ๆที่ทำ time stamp ให้ด้วยดีเสมอมาขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอเค เราไปกันเลยเนาะ ขอดูพลังงาน energy ของคุณก่อนนะคะว่าพลังงานตัวตนของคุณตอนนี้และสิ่งที่คุณเจอในเหตุการณ์ของความรักความสัมพันธ์นะคะ โอเค อืม โอเค อืม อ่ะ บางท่านหรือตัวคุณเองก็พยายามที่จะทำงาน หรือได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองรักหรือสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ แต่ในแต่ในเรื่องของความรู้สึกเนี่ย คุณก็ยังวนเวียนกับความรู้สึกที่กับคนที่คุณถูกใจกับคนที่คุณรักกับคนที่คุณหลงไหล กับคนคนนี้คุณรู้สึกรักเขามากๆถูกใจถูกชะตา แล้วคุณอ่ะเหมือนยังมีความหลงไหลในตัวตนของเขา เขาเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์เป็นคนที่บุคลิกดีหน้าตาดี อืม แล้วก็เป็นคนที่แบบดูค่อนข้างที่จะอ่าจริงจังแล้วก็จริงใจ คุณก็เลยรู้สึกแบบว่าถูกถูกใจถูกชะตาแล้วก็รู้สึกรัก เหมือนความรักความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาอ่ะมันมันสลัดออกไปจากความรู้สึกคุณไม่ได้สักที คุณวนเวียนนะคะ คุณวนเวียนอยู่กับความรักที่ที่กับคนคนนี้มากๆ เหมือนคุณรอคอย คุณรอ รอ รอกะรอเขาค่ะ รอ รอถึงความ รอทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการสานต่อความสัมพันธ์ รอการติดต่อ รอความคิด รอความว่าเขาคิดถึงเราไหม รอแล้วเขาจะกลับมาไหม คุณรอถึงความรักที่มันเคยเบ่งบาน ที่มันเคยมีความสุขต่อกันน่ะในคุณรอในตรงจุดจุดนี้กับคนคนนี้มันวนเวียนอยู่ในความรู้สึกของคุณนะคะ โอเค เราไปดูกับเขาคนนั้นต่อสิคะว่าแล้ว เขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาคิดถึงคุณไหม เขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้นะ อืม เหมือนเขาได้ตัดสินใจ ตั้ง ตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างลงไปแล้ว แล้วเขาก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ในความรู้สึกของเขา เอ่อ ถามว่าเขานึกถึงไหม หรือเขาคิดถึงไหม เหมือนเรื่องราวของคุณบางสิ่งบางอย่าง หรือคำพูดการเจรจาการตกลงอะไรบางอย่างของคุณ มันมาถึงการได้ตัดสินใจหรือในการเริ่มต้นอะไรแล้วอะค่ะ เขาได้เริ่มต้นไปสู่ภาวะใหม่ กับชีวิตใหม่สังคมอะไรใหม่ๆ เขาไม่ได้มานั่งพินิจพิเคราะห์หรือคิดถึงเราแล้วในเวลาขณะนี้นะคะ เขามองไปสู่ในชีวิตของเขาในเรื่องของเงินในเรื่องของงานหรือการที่มีภาวะใหม่กับชีวิตอะไรใหม่ๆ เขาจบแล้วเขาก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ละได้แล้วนะคะ ในเวลาขณะนี้คนคนนี้ที่คุณถามถึงนะ โอเค แล้วทีนี้เราไปดูสิคะว่า แล้วเขาอะส่องเราไหมคะ เขาส่องเราไหมอืม แต่จริงๆเขาก็คอยแอบดูแอบส่องคุณอยู่นะ ใน ในเวลาที่ อ่า บางครั้งก็เหมือนรับรู้ได้จากข่าวของเพื่อนฝูง หรือที่ทำงาน หรือการส่องในโซเชียล หรือการแอบดูแอบส่อง อืม เนาะ แต่ว่าเขาก็รู้ว่าในสถานการณ์นี้บางสิ่งบางอย่างคุณกับเขามันเป็นไปกันได้ยากแล้วนะคะ อืม ในความสัมพันธ์ เขาก็รู้ เขาซาบซึ้งในความดีหรือสิ่งที่คุณทำให้นะ เขานึกถึงคุณ แต่เขาไม่ได้คิดถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักนะคะ เขานึกถึงความดี คิดถึงความดี คิดถึงนึกถึงกับสิ่งที่คุณเคยดี เคยช่วยเหลือ เคยให้กำลังใจ เคยอยู่เคียงข้าง เคยดีต่อกันมาในความรักในความสัมพันธ์ที่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ ถามว่าเขาดูคุณไหม เขาส่องคุณไหม เขาก็มีบ้างที่เขาดูเขาส่องเขามองอะไรอยู่ละค่ะ แล้วก็หรือรับฟังข่าวสารจากของคุณจากคนใกล้ตัวจากเพื่อนจากญาติจากที่ทำงานอะไรประมาณนี้ แต่ แต่โดดเด่นคือการทางโซเชียลนะคะ เขาก็มีมองมีดู แต่ก็ ก็ดูคุณด้วยความเป็นห่วง ดูคุณด้วยความว่า อ่า เข้าใจในบริบทของความสัมพันธ์ แล้วก็เป็นห่วงคุณด้วยนะคะ อ่า ก็ยังรู้สึกขอบคุณหรือรู้สึกซาบซึ้งในความดีที่คุณมีให้ หรือความ เขารู้แหละว่าคุณเป็นคนที่ดีกับเขามากๆ ใน ในบริบทของความสัมพันธ์ แต่บางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ในเรื่องราวของคุณกับเขา มันมีเรื่องราวบางอย่างที่เป็นไปกันยากในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วเราไปดูสิคะว่าแล้วเขาอยากจะกลับมาไหม อืม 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 เขากลับมาไม่ได้นะคะ อืม เขากลับมาไม่ได้แล้วนะ อืม บางครั้งก็ยังนึกถึง นึกถึงลึก นึกถึงเรานั่นแหละ ก็นึกถึงเราในบริบทของความสัมพันธ์ในความดีของเราหรือสิ่งที่เราเป็น แต่เขารู้ว่า สิ่งที่เขาเป็นหรือสิ่งที่เขาเจอในบริบทของความสัมพันธ์เนี้ยเขาก้าวไปไกลแล้ว เขามองไปสู่ภาวะใหม่ข้างหน้าที่เขาคิดว่าเขาเลือกแล้ว ต่อให้เขากลับมาหรือจะกลับมาค่ะ คือมันเป็นไปยากนะคะ เขาก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าทบทวนแล้วว่าในสิ่งที่เขาคิดพิจารณา เขาคิดดีแล้ว เขาทบทวนดีแล้วนะคะ เขาเองก็ต้องจำใจที่จะต้องไป แล้วก็ต้องไปข้างหน้าในสู่ในชีวิต แล้วก็ภาวะใหม่ สิ่งใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ อะไรใหม่ๆนะคะ ต่อให้เขาได้กลับมา มันก็มีเรื่องที่แบบว่าไม่สามารถที่จะเปิดเผย ในตัวตนของเขาได้อยู่ดี เขาก็กลายเป็นคนที่มีความลับอะไรที่ไม่สามารถเคลียร์ได้ เขาเลยตัดสินใจที่จะเดินแบบนี้ซะมากกว่า เหมือนคนคนนี้เป็นคนที่มีความลับเยอะนะ อืม แต่ในใจลึกๆเนี่ยเขาก็ขอขอบคุณที่คุณเคยรักเคยดี มีความรักดีๆให้กับเขา เขาซาบซึ้ง เขารู้ได้ เขา เขา เขาสัมผัสได้ในตัวตนของคุณที่คุณรักเขา ที่คุณดีกับเขา เขาสัมผัสได้นะในตรงนั้น แต่ว่าด้วยเหตุการณ์บางอย่างในชีวิตของเขาบางอย่าง หรือสิ่งที่เขาตัดสินใจในสิ่งที่เขาเลือกแล้ว คนคนนี้เลือกแล้วตัดสินใจแล้ว เขาคิดว่าเขา คิดดีแล้ว เขาคิดว่าไปข้างหน้าจะดีกว่า หรือตัดสินใจไปแบบนี้จะดีกว่าในความสัมพันธ์นะคะ โอเค อ่ะ ขอเปิดไพ่ให้กับคุณแล้วกันว่าแล้วคุณจะทำยังไง ขอคำแนะนำให้กับคุณว่าคุณควรจะเป็นอย่างไรในชีวิตในสถานการณ์นี้นะคะ โอเค ขอให้คุณหันมาใส่ใจและก็รักตัวเอง มุ่งหน้าไปสู่สิ่งใหม่ จริงๆแล้วไพ่ตัวตนของคุณคือได้เจอกับความรักครั้งใหม่ที่ดีกว่านะคะ การที่คุณเป็นคนที่ดี เป็นคนที่เป็นคนจิตใจดี เป็นคนที่ดี เป็นคนที่อบอุ้ม อบอ้อมอารีต่อทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นความรักครั้งไหน ความรักครั้งนี้ ขอให้คุณเป็นแบบนั้น คุณเป็นคนที่ดีแล้ว เมื่อคุณเป็นคนที่ดีแล้ว คุณก็จะได้พบกับรักดีๆ อย่าเสียใจ อย่ารู้สึก อ่า นอยนะคะว่าเราทำดีกับคนคนนี้ หรือเราทำดีกับใครทำไมเรายังไม่ได้รับการตอบแทนในความรักความดีที่เราได้มีมา ขอให้คุณอย่าลังเล อย่า อย่า อย่าว่าไม่เชื่อมั่นในตัวเอง อย่าไม่เชื่อมั่นในความดีของคุณ คุณเป็นคนแบบไหน คุณเป็นคนดีมีน้ำใจ คุณเป็นคนที่รักจริง คุณเป็นคนที่จริงจัง คุณเป็นคนที่จริงใจ คุณก็ให้เป็นแบบนั้น แต่ก็ขอให้ดูคน แล้วก็จริงใจให้ถูกคน แล้วก็หันกลับมาใส่ใจ แล้วก็ดูแลตัวเองมากขึ้นในเวลาขณะนี้ จริงๆ คุณกำลังจะพบรักครั้งใหม่ เจอคนใหม่ที่ดีกว่า เป็นความรักที่แท้จริง เป็นความรักที่เขาจะ เข้ามาหาคุณ แล้วคุณเองก็จะสามารถได้รับความรักนั้นที่คุณรอคอย รอ สิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณปรารถนาในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ฉะนั้นกับคนคนนี้ถ้าเขาไม่กลับมาก็ไม่ต้องเสียใจก็ไม่ต้อง ไม่ต้องรอจะดีกว่าเนาะแต่ถ้าตามบริบทที่แม่หมอเห็น เพราะว่าตอนนี้เหมือนเขา มุ่งหน้าไปสู่ ชีวิตแล้วก็ภาวะในโลกสังคมใหม่ๆของเขาแล้วนะคะ อืม เขาก็ได้แต่แบบว่า เออ นึกถึงเรา คิดถึง นึกถึงในความดีของเราก็เท่านั้นเอง แต่บริบทของความรู้สึกของความรักน่ะ เขาไม่ได้มีให้กับเราแล้วนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องหันกลับมารักตัวเอง และก็มองไปข้างหน้าจะดีกว่านะจ๊ะที่รัก โอเคค่ะ แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะ วันนี้ก็ลาแค่นี้นะคะ มาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า การดูไม่ได้เจาะจงดวงใครอย่าไปซีเรียสนะจ๊ะ อืม ไปค่ะ ต่อไปเป็นคนที่เลือก อ่า สีชมพูนะ ขอมาดูสีชมพูค่ะว่า พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณในสิ่งตัวตนที่คุณเป็นสิ่งที่คุณเจอคุณเป็นอย่างไรเนาะ พลังงานของคุณนะคะ ว้าว ตอนนี้คุณเองก็มีความสุขอยู่ได้ในเรื่องของการที่คุณอยู่กับคนครอบในครอบครัวกับคนที่คุณอยู่รอบข้าง อืม บริบทของความสัมพันธ์กับความรักคนคนนี้คุณไม่ไม่แน่ใจว่าเขาอ่ะมีเรื่องอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นคุณไหม แต่จริงๆคุณเองก็อยากจะติดต่ออยากจะสื่อสารหรือคุณรู้สึกผูกพันรู้สึกแบบ บางครั้งคุณก็รู้แหละว่ามันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากล มันมีเรื่องอะไรที่เป็นลับๆหรือความลับอะไรที่ปิดบังเราไหม แต่ในใจคุณเองก็รู้สึกว่าอุ๊ยฉันผูกพันกับเขาเหลือเกิน รู้สึกถูกใจถูกชะตาบางคนก็ได้คบกับคนที่เป็นเพื่อนเก่าหรือเป็นคนรักเก่าที่วนเวียนกลับมานะคะ หรือความรักครั้งนี้คุณรู้สึกว่าคุณผูกพันกับเขา คุณชอบเขา คุณรู้สึกดี มีอะไรบางบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึก ถูกชะตาถูกใจอ่ะกับคนคนนี้มากๆอะค่ะ อืมเนาะ เราไปดูต่อสิคะว่าแล้วเขารู้สึกอย่างไรกับคุณตอนนี้คะอืม ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณเนาะเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ อืม Yeah. The Moon King of Cups The Tower โอเค The Magician Eight of Wands คนคนนี้มีความลับกับคุณจริงๆด้วย เขาเป็นคนที่ลึกลับ เป็นคนที่มีความลับอะไรปิดบังซ่อนเร้นเก่ง เป็นคนไม่เปิดเผยตัวตน ไม่เปิดเผยตัวเอง อืม บางสิ่งบางอย่างคุณคิดว่าคุณเข้าใจหรือมีอะไรที่คลิกกัน แต่บางอย่างคุณก็ไม่เข้าใจว่าเขาเป็นคนยังไงกันแน่ แต่สถานการณ์ความรู้สึกที่เขามีคือจริงๆคุณกับเขามีการจบมีการเลิกราแบบฉับพลันกันไปแล้วนะคะ อืม แต่ตัวเขาเองก็ยังมีความรู้สึกคิดถึงนึกถึงคุณอยู่ เขายังนึกถึงความคุณไปเขามองคุณว่าคุณเป็นผู้หญิงเก่งหรือเป็นผู้ชายที่เก่ง เป็นคนที่มีความรู้เป็นคนที่มีความสามารถ เขาชอบในบุคลิกของคุณในตรงนี้นะคะ อืม เขาเองก็รู้สึกว่า เขาก็ชอบแล้วก็นึกถึงแล้วก็คิดถึงคุณอยู่เหมือนกัน อยากจะติดต่ออยากจะสื่อสารนะ อยากจะส่งเมสเซจอยากจะโทรหา มีความรู้สึกว่าอยากจะติดต่อมาเร็วๆนี้ อืม แต่ว่าในบางครั้งเองก็ยังไม่สามารถเคลียร์ตัวเองได้ในความลับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็น ยังมีอะไรที่เก็บซ่อนปิดบังซ่อนเร้นอะไรกับเราอยู่ในสิ่งที่เขาเป็นนะคะ อืม โอเค แล้วเขาอะ คิดถึงเราบ้างไหม อืม คิดถึงเราบ้างไหม แล้วเขาอะจะเป็นเขาเป็นยังไงต่อนะคะ อืม เขาคิดถึงคุณนะ อืม เนี่ยเขาคิดถึงคุณ น่ะเขาอยากติดต่อสื่อสารคุณนะคะ อืม ถามว่าเขาส่องไหม เขาส่องนะคะ เขาส่องแล้วเขาก็เขาเขาก็อยากติดต่อสื่อสารคุณด้วย อ่า เขาคิดถึงแล้วเขาก็รักคุณด้วยอ่ะไม่ใช่แค่คิดถึงอย่างเดียวแล้ว ตอนนี้เขายังรัก เขาเองก็รู้สึกนึกนึกถึงแล้วก็คิดถึงความดี ความรักที่เคยมีต่อกัน ความผูกพัน ที่คุณเคยทำอะไรดีๆกับเขา หรือคุณพวกคุณเคยผ่านเรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่างมาด้วยกัน ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ เขายังนึกถึงความดีของคุณ ความเก่งของคุณ คุณเป็นคนที่สวย เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดี ถ้าเป็นผู้ชายก็สลับกันเองนะคะ ผู้ชายเขาก็อ่า ถ้าเป็นผู้หญิงก็มองผู้ชายแบบนี้เหมือนกัน เขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบ สู้ชีวิต แล้วก็เป็นคนที่จริงจัง เป็นคนที่แบบ ดูแลตัวเองได้ดี เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ และไม่ใช่แค่ว่ามีดีอย่างเดียว คุณเป็นคนที่มีน้ำใจด้วย อ่า เขาเองอ่ะคิดถึงคุณแล้วก็รักคุณอยู่ในเวลาขณะนี้นะคะ ไม่ใช่แค่คิดถึงอย่างเดียวแล้วนะ ก็ยังมีความรัก มีความคิดถึงนึกถึงความรักความดีที่เคยมีต่อกัน เคยที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลหรือคนหรือการที่คุณเคยอยู่ฝ่าฟันอุปสรรคอะไรบางสิ่งบางอย่างมาด้วยกัน เขาอยากจะติดต่อ อยากจะสื่อสารคุณนะ อืม เขาก็ส่องแล้วเขาก็มองคุณอยู่ แอบมองแอบดูคุณอยู่ตลอดนะคะ ว่าคุณเป็นยังไงมีชีวิตเป็นยังไง เขาดูว่าพัฒนาการของคุณตัวตนของคุณไปถึงไหนแล้วนะคะ เขาแอบดูแอบส่องแล้วก็คิดถึงคุณด้วยในเวลาขณะนี้นะ คนคนนี้นะคะ แล้วเขาอยากจะกลับมาหาเราไหมอ่ะขอดูค่ะ แล้วเขาอยากจะกลับมาหาเราไหมคนคนนี้ อืม โอ้โห ความลับ มีแต่ลับลับลับอืม เขาอยากกลับมาหาคุณนะคะ อืม เขาอยากกลับมาหาคุณมากๆ เพราะว่าเขารักคุณ แล้วเขาก็หลงใหลในตัวตนของคุณ แต่เขาก็คิดหนัก เพราะว่า ในตัวตนของเขายังไม่สามารถเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความลับในตัวตนของเขาได้ หรือเขาเองอาจจะมีใครซ่อนเร้น หรือมีใครอีกคนนึงในความสัมพันธ์ของเขาไหมนะคะ อืม แต่เขาน่ะอยากจะกลับมา แต่เขาอยากเขาเหมือนเขาพยายามที่อยากจะเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเขา แต่มันไม่แต่ยังไม่รู้ว่าเขาจะสามารถเคลียร์ได้ไหมนะคะ เพราะว่า อ่าขึ้นมาสามใบก็คือการอยากกลับมา อยากการอยากกลับมาเริ่มต้น มีความหวังมีความฝันอยากได้คุณเป็นแฟน ยังรักยังอยากจะขอขอโอกาส อยากจะเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ เพราะยัง มีความต้องคือมันมีความทั้งความรักความหลง ความชอบ ถูกใจหรือคนที่มันเป็นความผูกพันทางจิตวิญญาณในความสวยรวยเก่งอะไรของคุณนะคะแบบว่ามันไม่ใช่แค่ความความความเก่งความสวยอย่างเดียว แต่มันเป็นความผูกพันที่อยู่ด้วยกันแล้วมันมีความสุข เสน่ห์ในตัวคุณหรือตัวเขามันผูกพันกันซึ่งกันและกัน แต่มันมีเรื่องบางอย่างในตัวตนของเขาที่เขาไม่สามารถที่จะเอ่ยหรือบอกคุณได้หรือความสัมพันธ์หรือความรักครั้งนี้มันมีความลับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนเร้นหรือตัวเขาอาจจะเป็นไวเวอร์ซ่าหรือเขาหรือคุณไหมมีใครอีกคนในความสัมพันธ์นี้นะคะแต่ถามถึงเขาว่าเขาอยากกลับมาหาคุณไหมเขาอยากกลับมามากๆอยากจะเริ่มต้นแต่เขาก็เป็นเพเป็นพะวงคิดหนักว่ามันจะไปต่อหรือมันจะเริ่มต้นกันได้จริงๆไหมมันจะมีมันจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ไกลไหมอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันมีบริบทอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขายังไม่สามารถที่จะเคลียร์ได้อืมแต่เอาเป็นว่าก็ก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าเขาเองก็ยังนึกถึงคิดถึงแล้วก็รักคุณแล้วก็ยังอยากจะกลับมาสานต่อยังอยากจะติดต่อยังอยากจะสื่อสารคุณอยู่นะคะอืมเร็วๆนี้แหละเขาอาจจะมีการเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะมาติดต่อสื่อสารคุณไม่เกินสามเดือนจากระยะของการดูไพ่นะคะโอเคแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้ขอให้คุณได้กลับมาเคลียร์หรือกลับมาคุยกันหรือกลับมาพูดคุยกันในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าบริบทที่คุณตัดสินใจที่จะเดินออกไปจากความสัมพันธ์แล้วแม่หมอก็เคารพในการตัดสินใจแต่ถ้าคุณรอหรือคุณอยากจะคุยอยากจะเคลียร์หรืออยากจะให้โอกาสกับความสัมพันธ์นี้ก็ลองลองคุยลองสื่อสารหรือลองอ่าเคลียร์กันดูก็ไม่เสียหายนะคะเพราะว่าตัวตนของเขาเองเขาก็ยังมีใจที่รักเราแล้วก็ผูกพันกับเราอยู่นะคะแต่อย่างไรก็ตามก็ขอให้เขาเคลียร์เรื่องของเขาให้เสร็จสิ้นก่อนมันก็จะดีกับเรามากที่สุดนะคะโอเคแม่หมอเป็นกำลังใจให้ค่ะวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าต่อไปผู้ที่เลือกสีฟ้าค่ะสีฟ้ามาสีฟ้ามาดูสิคะว่าพลังงาน energy ของคุณที่คุณเป็นความรักความสัมพันธ์ที่คุณเจอเป็นอย่างไรนะคะขอดูค่ะว่าคุณเป็นอย่างไรนะว้าวเหมือนตอนนี้คุณเองพยายามที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับชีวิตนะคุณมองเห็นถึงอนาคตของตัวเองมากกว่าเรื่องความมั่นคงความมั่งคั่งหรือการที่จะเป็นคนมั่งมีมีคนเป็นคนร่ำรวยอะไรประมาณนี้นะคะคิดถึงความอุดมสมบูรณ์ของชีวิตหรือคุณหันมาดูแลใส่ใจกับตัวเองมากขึ้นอ่าในบริบทของความรักความสัมพันธ์ที่คุณเจอคุณรู้สึกถูกใจถูกชะตามีความผูกพันเออเหมือนกองกองที่สองเลยอะได้ไพ่ตำแหน่งเดียวกัน Two of Cups อืม คุณรู้สึกผูกพันกับคนคนนี้ที่คุณถามถึง แต่บางสิ่งบางอย่างคุณก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันมีเรื่องที่จบไปแล้ว มันมันไม่ย้อนกลับมาแล้วอะค่ะ แต่จริงๆแล้วคุณมีโอกาสใหม่หรือมีสิ่งใหม่รอคุณอยู่ข้างหน้านะคะ อืม แต่คุณเองก็ลืมคนคนนี้ไม่ได้ที่คุณนึกถึงอยู่ คุณมีความรู้สึกว่าคุณผูกพันกับเขา คุณรู้สึกถูกชะตาถูกใจ มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณคลิกกัน แล้วก็ชอบเขามากๆ อืม กับคนคนนี้ อืม คุณมีความผูกพันมากๆ ในบางครั้งอาจคุณอาจจะเจอกันไม่นาน หรือบางคนก็เจอกันมานาน แต่แต่จะเจอนานไม่นาน แต่มันเป็นความผูกพันที่แบบว่าเหมือนรู้สึกแบบมันตัดไม่ขาดสักที คิดถึงมากอะไรเงี้ย ถวิลหา นึกถึงคิดถึงลืมไม่ได้ รักมากชอบมากอะไรประมาณนี้เนาะ กับคนคนนี้ที่คุณถามถึงอยู่นะคะอ่ะเราไปดูว่าค่ะว่าแล้วเขาอะรู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้นะ โอเค เขาเองก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะ แต่เขาคิดว่าเขาควรจะปลดปล่อยกันและกันไปแบบนี้จะดีกว่านะคะ เขาคิดถึงคุณมากๆนะ เขาคิดถึงมากๆ มากๆ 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 อืม อืม คิดถึงแล้วก็นึกถึงคุณด้วยนะคะ อืม แต่ในบางสิ่งบางอย่างที่เขาได้พูดหรือเขาได้คุยกับคุณ เขาได้ตัดสินใจแล้วนะคะ แล้วเขาก็เจ็บปวดด้วยในสิ่งที่เจอในสิ่งที่เป็นหรือสิ่งที่ทำอะไรลงไปก็ตาม เขาเองก็เสียใจหรืออกหักผิดหวังไม่แพ้กัน อืม ในบริบทที่เป็นเขารู้สึกไม่ว่าเขาจะทำอะไรกับคุณหรือบริบทของพวกคุณจะเป็นอย่างไร แต่เขาอยากให้เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาก็เสียใจ เขาก็ผิดหวัง เขาก็เจ็บในเจ็บในหัวใจไม่แพ้กันนะคะ เขาอยากจะปลดปล่อยคุณให้ไปเจอสิ่งอะไรที่ดีกว่า เขาคิดว่าคุณกับเขาควรจะปลดปล่อยกัน ไม่ควรจะรั้งหรือหรือยื้อกันไว้ในความสัมพันธ์นี้ แต่ถามว่าเขาคิดถึงเขานึกถึงคุณไหม เขาคิดถึงนะ เขาปรารถนาดีให้คุณได้ไปเจอสิ่งที่ดีกว่า แต่เขาเองก็ยังลืมคุณไม่ลงหรอก อืม ในความในความรู้สึกนี้นะคะ เขาคิดถึงคุณมากๆนะ ที่แม่หมอเห็นนะคะ แล้วเขาอ่ะเป็นอย่างไรต่อ แล้วเขาอ่ะส่องเราไหม โอเค The World จุดจดจุดเริ่มต้น อืม จริงๆมันก็จบแล้วก็เริ่มต้นใหม่แล้วอ่ะ Wheel of Fortune ก็มาบอกว่าพวกคุณคงต้องไปเริ่มต้นกันใหม่แล้วค่ะ เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว ต่างคนต้องต่างไปเริ่ม มันจบแล้วจริงๆ มัน มันเป็นไปได้ยากกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะ เขาค่อนข้างที่จะคิดมากเหมือนกันในความสัมพันธ์นี้ เขาก็กินไม่ได้นอนไม่หลับเขาเสียใจ ถามว่าส่องไหม เขาพยายามที่จะไม่ไม่โฟกัสที่คุณนะคะ เขาพยายามที่จะไปโฟกัสกับชีวิตที่อะไรใหม่ๆ อืม แต่ว่า ก็มีแอบดูบ้าง แต่ก็ไม่ได้มามองมาอะไรมากถึงขนาดนั้น เพราะว่าพยายามที่จะตัดใจที่จะไม่ไม่นึกไม่ไม่ไม่ไปไม่ไปดูในในโลกโซเชียลหรือดูส่องคุณอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่า แต่ในความรู้สึกที่อยู่ในพื้นลึกในหัวใจของเขาน่ะ เขาคิดถึงนะ เขานึกถึงเวลาที่คุยกับคุณตอนกลางคืน คิดถึงเวลาที่เคยคุยกันตอนกลางคืนน่ะ เขานอนไม่ดับมานอนไม่หลับเลยแหละ เขาคิดถึงคุณมากๆ อืมเขา เขาก็ไม่สามารถเอาคุณออกไปจากหัวของเขาได้เช่นเดียวกัน แต่เขาก็พยายาม เพราะว่าเขาได้ตัดสินใจไปแล้วนะคะว่าเขาต้องปลดปล่อยกันและกันไป เขาเขาแบบมันเป็นการจุดจบแล้วก็จุดเปลี่ยนและจุดเริ่มต้นมันขึ้นคือ The Tower The World Wheel of Fortune สถานการณ์เป็นไปได้ยาก มันมีแต่เรื่องหนักแล้วก็เรื่องเหนื่อย ถ้าจะถ้าจะสานต่อกันไป มันได้เจ็บ มันได้เสียใจ มันได้ตัดสินใจ อืม คุยกันต่อไป มันอาจจะไม่ได้เป็นความรู้สึกดีๆก็ได้ มันอาจจะเป็นเรื่องราวที่ต้องทะเลาะกันก็ได้ มันเลยต้องจบแบบนี้ เปลี่ยนแปลงแบบนี้ แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่จะดีกว่า นะคะ เขาอยากจะบอกคุณแบบนั้นเหมือนกันว่าให้คุณตัดสินใจทางเดินไปข้างหน้าได้เลย เวลามันถูกกำหนดไว้แล้วระหว่างเราสองคน เวลาคุณกับเขาอาจจะได้มาเจอกันแค่เท่านี้ อืม มันไม่สามารถที่จะ กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แล้ว เขาอยากจะให้คุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาเองก็จะเริ่มต้นใหม่เหมือนกันในชีวิตของเขานะคะ อืม แล้วเขาอยากกลับมาไหม โอ้โห ถ้าเป็นขนาดนี้เขาจะกลับมาไหมล่ะ อืม อ่ะ แต่เขาก็ยังบอกว่าเขายังรักคุณอยู่นะคะ อืม สถานการณ์คุณกับเขามันไม่มีความแน่นอนแล้วนะคะ อืม มันเหนื่อยกันเปล่าๆนะ อืม ปลดปล่อยกันเป็นอิสระต่างคุณก็ไปใช้ชีวิตของคุณ เขาก็ไปใช้ชีวิตของเขานะคะ ถึงแม้ว่าในใจ อยากจะเริ่มอยากจะให้โอกาสกันและกัน แต่เขาแต่เขาคิดว่ามันเป็นไปได้ยาก เขาคงจะไม่ได้กลับมาหาคุณแล้วนะคะ อืม ให้การการเริ่มต้นไปสู่สิ่งใหม่จะดีกว่านะคะ เขาบอกในสิ่งที่แม่หมอเห็น แต่เขาอยากจะบอกว่าเขายังรักคุณอยู่ เขายังคิดถึงคุณอยู่ ความรักนี้เขาขอเก็บไว้ในความทรงจำ ความผูกพันที่เคยเจอกัน ความผูกพันที่เคยมีกันนะคะ เขารู้สึก ผูกพันกับคุณเช่นกัน แต่ในความผูกพันนี้มันมาถึงจุดจบจุดเปลี่ยน ฉะนั้นเราก็คงต้องยอมรับแล้วเดินไปข้างหน้าและเริ่มต้นอะไรใหม่จะดีกว่านะคะ เพราะว่ามันมาถึงจุดจบแล้ว มันมาถึงจุดเปลี่ยนแล้วนะในความสัมพันธ์ เขาอยากจะให้คุณปลดปล่อยตัวเองและหันไปสู่สิ่งใหม่ หันมาดูแลตัวเอง รักตัวเองและเริ่มต้นสิ่งใหม่ อนาคตใหม่ๆ คนใหม่ๆ เจออะไรใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ ชีวิตใหม่ๆ ที่เหมาะกับคุณจะดีกว่านะคะ อืม อ่ะ ถ้าเขาอยากจะฝากข้อความถึงคุณ อ่า เขาอยากจะฝากบอกอะไรถึงคุณ มันดูเหมือนเศร้าๆอ่ะเขาอยากจะฝากอะไรถึงคุณน่ะอ่ะเขาบอกว่าคนคืออยากให้คุณไปเจอคนที่สามารถสร้างครอบครัวหรือสานฝันที่คุณต้องการที่จะมีชีวิตครอบครัวหรือเริ่มต้นกับคนที่สามารถสร้างครอบครัวกับคุณได้จะดีกว่านะคะถึงแม้ว่ามันไม่ใช่ว่าที่เขาจากไปไม่ใช่ว่าเขาไม่รักเขาไม่คิดถึงเขารักเขาคิดถึงแต่เขาคิดดีแล้วนะคะเขาถึงเดินจากไปด้วยด้วยการจำใจจากไปเขาอยากจะบอกคุณแบบนั้นนะคะเขาเองก็เจ็บเขาเองก็เสียใจไม่ใช่ไม่แพ้กันแต่เขาอยากให้ให้คุณได้เริ่มต้นแล้วเจอคนที่เป็นคนรักดีๆคนดีๆสำหรับคุณที่คุณรอคอยจะดีกว่านะคะเขาฝากบอกคุณแบบนี้นะหรือสิ่งจักรวาลก็อยากจะบอกคุณแบบนี้เช่นเดียวกันโอเคละค่ะแม่หมอเป็นกำลังใจให้ขอให้คุณพบเจอกับคนรักใหม่หรือคนรักที่ดีๆเข้ามาในชีวิตแต่แม่หมอเห็นในพื้นของคุณที่เปิดให้คุณนะ เห็นแล้วแหละว่าค่ะว่าคุณจะได้เจอกับคนที่ใช่กับคนที่ในการเริ่มต้นใหม่กับคนที่ มีศีลเสมอกับคุณหรือคนที่มีอ่าทัศนคติหรือมีแนวทางความสัมพันธ์ที่มีอะไรตรงกัน การที่คุณอยากจะมีใครสักคนเป็นแรงบันดาลใจหรือมีความรักที่เป็นเหมือนครอบครัว อยู่ด้วยกันดูแลกันหรือมันมีบริบทของความสัมพันธ์ที่เป็นไปได้คุณก็จะได้เจอนะขอแค่ขอให้คุณเชื่อในความในความรักครั้งนี้ในความรักครั้งใหม่ไม่ใช่ในความรักครั้งนี้เชื่อในความรักขอโทษทีค่ะเชื่อมั่นในความรักเชื่อมั่นว่าการที่คุณเป็นคนดีอ่ะการที่คุณเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีหรือคุณเป็นคนที่จริงจังจริงใจในเหมือนที่คุณเป็นเนี่ยอืม คุณก็จะได้พบเจอ กับคนคนนั้น ในข้างหน้าเพราะว่าการตบท้ายด้วย ห้าถ้วย บางครั้งอ่ะความรักครั้งเก่าหรืออะไรเก่าๆอะค่ะที่มันล้มไปแล้วหรือมันพังไปแล้วแต่มันไม่ใช่ว่ามันไม่เหลืออะไรเลยมันยังเหลืออีกสองถ้วยนั่นก็คือคู่มันเป็นคู่อยู่ค่ะคุณยังมีคู่ยังมีคนข้างหน้ารอคุณอยู่ นะคะยังมีคนที่ใช่สำหรับคุณยังมีคนที่มันไม่ใช่แค่เจอความผูกพันแค่คนนี้คนเดียว คนเราอ่ะหลายภพหลายชาติก็ยังจะมีคู่กลับมาวนเวียนหาเราคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีทัศนคติหรือมีความฝันที่เหมือนกับคุณที่มีจุด ที่เป้าหมายที่เหมือนกันเป้าหมายที่ที่ไปถึงจุดคือการที่จะมีครอบครัวมีความรักการดูแลกันในบั้นปลายชีวิต สิ่งนั้นที่คุณปรารถนาคุณก็จะได้เจอนะคะฉะนั้นคุณก็ต้องเข้มแข็งแล้วก็ฝ่าฟัน ผ่านตรงตรงจุดนี้ไปให้ได้แม่หมอเป็นกำลังใจให้นะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย